ปีนี้ก็ตกแต่งประมาณนี้จ้ะ แล้วแต่คนชอบนะ ชอบแบบไม่ตกแต่งก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรทั้งนั้นจ้ะ จอยชอบทำไง อันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยจะมา decorating Christmas cake หรือตกแต่งคริสต์มาสเค้กนะเพื่อนๆเนาะ จอยจะทำสองก้อนจ้ะ จอยจะใช้ icing sugar แบบที่ว่าสามารถ roll ได้เลยจ้ะ เหมือนกับว่าเรามารีดได้เลยจ้ะนะ ก็จะมีสีขาวจ้ะ สีเขียว แล้วก็สีชมพูจ้ะนะ แบบนี้ ไม่ใช่ดินน้ำมันนะเพื่อนๆนะ อันนี้ icing sugar จ้ะนะ สำหรับตกแต่งคริสต์มาสเค้กจ้ะ จอยจะทำก้อนสีขาวกับก้อนสีเขียวจ้ะนะเพื่อนๆ ตอนนี้จอยก็ได้ roll ไปบางส่วนแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่าการ roll นี่คือ roll ยากมากจ้ะ เดี๋ยวจอยให้ดูจ้ะ จอยจะใช้กระดาษไอ้นี่จ้ะนะ กระดาษใส คลิงฟิล์มจ้ะนะ คลิงฟิล์ม ห่อ เอาห่ออย่างนี้คือหมายถึง เอากระดาษคลิงฟิล์มวางไว้ เอาก้อนแข็งๆของ icing sugar ไปวางข้างบน เอากระดาษคลิงฟิล์มพับประมาณรอบสองรอบนะเพื่อนๆนะ พับกลับไปกลับมารอบสองรอบ เพราะว่ามันบาง เดี๋ยวรีดแรงๆอ่ะมันจะแตกจ้ะ เราก็ค่อยๆรีดไปอย่างนี้จ้ะนะ จอยก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ว่าจะให้จอยแบบทำทุกขั้นตอนนี้วิดีโอมันจะยาวเนาะ จอยก็จะเนี่ยอธิบายคร่าวๆจ้ะนะ อธิบายคร่าวๆ อย่างนี้จ้ะ รีดไปจ้ะ ชอบความหนามากหนาน้อย บางมากบางน้อยก็จัดไปจ้ะ จอยก็มาไม่ใช่มืออาชีพนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้มืออาชีพจ้ะ นี่จ้ะ ทำแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ใจทำหลายรอบจ้ะเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจอยก็จะเอาคลุมเค้กจ้ะ จากนั้นก็นำไอ้ตัวเนี้ยคลุมเค้กจ้ะ คลุมไป จอยไม่มีอุปกรณ์อะไรมากๆ จอยก็ใช้อุปกรณ์ภายในครัวจอยนี่แหละจ้ะ ทัพพีตักข้าวจ้ะ นะ แล้วก็ค่อยๆไล่ลมเขาจ้ะ อย่างเงี้ยจ้ะ นะ กด เราทำเองจ้ะเพื่อนๆ เราไม่ใช่มืออาชีพ ต้องเข้าใจนะ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคจ้ะ ภูมิใจอยู่ <laughs> ภูมิใจอยู่นะ ภูมิใจอยู่ สามารถทำกินได้อะ จอยก็จะประมาณทำกดจ้ะ อย่างนี้จ้ะ กดให้แน่นหน่อยเนาะ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่จ้ะ จะหลุดออกมา ตรงนี้เราก็ปาดจ้ะ ถ้าเราเอาพลาสติกออกเลยอะเพื่อนๆ มันปาดยากนะ มันจะปาดยากจ้ะ มันจะเกลี่ยยากอะจ้ะ ต้องให้มีพลาสติกอย่างนี้ด้วยจ้ะ เพราะครั้งแรกจอยทำอะ ไอ้นี่จ้ะเพื่อนๆ ไม่มีพลาสติกไง ติดไอ้เนี่ยนะเพื่อนๆเอ้ย จนใช้ไม่ได้อะจ้ะ มันก็จะมีแบบเนียนมั่งไม่เนียนมั่งจ้ะนะ ต้องเข้าใจ ลอกเอากระดาษที่เลย อันนี้ออกจ้ะ อย่างเงี้ย กดตรงนี้หน่อยจ้ะ กดให้เขาลงอีก สำหรับคนไม่มีอุปกรณ์เหมือนจอยนะเพื่อนๆนะ จอยไม่มีอุปกรณ์จอยก็ใช้อย่างนี้จ้ะ หาเครื่อง หาดัดแปลงเอาอะไรมาทำได้ก็ทำจ้ะ นี่อย่างเงี้ย มือจับได้จ้ะ ไม่ต้องกลัวจ้ะ ใส่ถุงมือมันจะไม่ถนัดนะ อย่างนี้นะ จอยจะบอกไว้ก่อน ตอนเราตัดนะเพื่อนๆนะ อย่าให้มันไปเข้าไปไอ้นั่นมาก ให้ตัดอ้อมๆอย่างเงี้ยจ้ะ ไม่ต้องไปวัดต้องอะไรจ้ะ กะเอาจ้ะ นี่จ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะนะเพื่อนๆ อันนี้อย่าทิ้งจ้ะเก็บเอาไว้ตกแต่งอีกรอบ อันนี้เราก็เกลี่ยให้มันเท่าๆกันจ้ะ ใช้ทัพพีแบบนี้มันเป็นพลาสติกมันเกลี่ยง่ายจ้ะนะ นี่จ้ะ ให้มันมีฐานด้วยจ้ะ คลิงฟิล์มจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ที่นี่เขาเรียกคลิงฟิล์มจ้ะที่เมืองไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ อาจจะเรียกเหมือนกันนั่นแหละจ้ะ กระดาษใสนี่แหละจ้ะพลาสติกใสไว้คลุมอาหารน่ะ นี่จ้ะ ทำแบบนี้ จอยจะใช้ สามก้อนจ้ะนะ สามก้อน อันนี้จะอ่อนกว่าตัวสีขาวนะเพื่อนๆนะตัวสีขาวมันจะแข็งจ้ะ อันนี้จะ โอเคกว่านะ เราก็ทำเชฟแบบนี้จ้ะ แป๊บหนึ่ง อย่างเงี้ย แล้วก็ ให้มันมีช่องว่างตอนรีดด้วยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวรีดไปรีดมามันจะแตกถ้ามันไม่มีที่ทางออกอะทางให้ลมมันออกอะไล่ลมอะนะ ต้องดึงยาวๆหน่อย แบบนี้ นี่จ้ะที่จอยบอกว่าพับอย่างเงี้ยจ้ะ พับอย่างนี้แล้วก็ให้เหลือตรงนี้ด้วยจ้ะนะให้เหลือข้างบนด้วย แล้วก็พับ อันนี้ตั้งไม่ให้มัน ไหลกับ พับอย่างนี้จ้ะ นี่เขาก็ติดเห็นไหมเพื่อนๆ เขาก็จะติดแบบนี้จ้ะ จอยจะใช้ไอ้นี่จาก color นะ with icing นะเพื่อนๆนะ มันได้เกาะตัวที่เรา decorate ที่เราตกแต่งสวยงามจ้ะนะ ติดนาน ไม่ใช่สวยงามเพื่อนๆติดนาน จอยจะตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสจ้ะ นี่จอยก็ซื้อแม่พิมพ์มา กดอีกรอบดิดูสถานการณ์แล้วมันไม่ขาด กดลงไป นี่จ้ะ แล้วเราก็วางตรงนี้ ให้มันติดนานนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะหรอก ประมาณนี้ ต้นคริสต์มาสเราก็ตั้งเลยจ้ะ นี่จ้ะ ก็ตกแต่งไปจ้ะ ข้างล่างด้วยนะ เนี่ยจ้ะ ไม่ต้องกดเขาแรงมากนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวหิมะจ้ะนะ ตัวหิมะ มีสีขาวกับสีไอ้นี่จ้ะ สีขาวกับสีฟ้า ตัวนี้ก็ตัวตกแต่งอีกจ้ะนะ ก็ทำมาจากน้ำตาลนั่นแหละจ้ะ ตัวนี้ก็จะมีพวกตัวเรนเดียร์จ้ะ ต้นคริสต์มาสแล้วก็ซานต้า แล้วก็นกเพนกวินจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็ snowman จ้ะ ตกแต่งข้างล่างรอบล่างจ้ะนะ จอยจะตกแต่งรอบข้างล่าง ปะปนกันไปจ้ะ ดีไซน์เอาเลยจ้ะว่าจะทำยังไง ก็ใช้น้ำตาล icing sugar แบบที่ว่าเป็นสีจ้ะ จะทาอย่างนี้ แล้วจะตกแต่งตรงไหนก็ตกแต่งไปจ้ะนะ จอยจะตกแต่งข้างล่างก่อนจ้ะ เอาให้เขาติดติดกันตรงนี้ อย่างนี้ จอยก็จะตกแต่งตัวหิมะจ้ะ ก็อันนี้จอยก็ decorating เสร็จแล้วจ้ะนะ ก็จะทำประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดู ก็จะทำประมาณนี้จ้ะนะ จอยเปลี่ยนมาใช้ริบบิ้นสีนี้จ้ะ สีแดงแล้วจ้ะ สีขาวคู่กับสีแดง สีเขียวก็คู่กับสีแดงเหมือนกันจ้ะ ไม่มัดก็ได้จ้ะนะ ใครไม่มัดก็ได้จ้ะ แต่จอยชอบมัดไง มันได้สวยเพื่อนๆ ไม่ใช่หรอก ก็ไม่ต้องมัดแน่นจ้ะ เรามัดแน่นไม่ได้ก็ไม่ต้องมัดแน่นนะ ก็จะประมาณนี้จ้ะนะ ตกแต่งเสร็จแล้วก็ไอ้นี่จ้ะ Happy Christmas and Happy New Year จ้ะ ตั้งเลยจ้ะ ตั้งข้างๆ เสร็จซานต้าเนาะ นี่จ้ะ ปักไปเลย ให้เห็น ตรงนี้ อันนี้จอยจะตั้งคริสต์มาสสีขาวจ้ะ ทำคริสต์มาสสีขาว ต้นคริสต์มาสสีขาวก็ค่อยๆ ทำไปจ้ะ จะจัดแต่งด้วยต้นคริสต์มาสเล็กจ้ะ ก็สับกันไปนะเพื่อนๆนะว่าจะใส่อะไร สลับผัดสลับกันใส่ไปจ้ะนะ ไม่ต้องเอาต้นคริสต์มาสอย่างเดียวต้นเอาเรนเดียร์อย่างเงี้ยใส่ไปด้วย เพนกวิน ตัวจะไปหาสีแดงมันไม่มีนะเพื่อนๆ ก็เลยได้สีนี้มาจ้ะ ตัว snowman จ้ะอันนี้ อันนี้คือตัว snowman จ้ะ ตั้งตรงกลางจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ก็ตั้งตรงนี้ สองก้อนจ้ะนะก็ไปดูใกล้ๆ ก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อนี่หาสีแดงไม่ได้จ้ะจอยอยากได้สีแดงนะเลยไปได้สีเขียวเลยลองเอาสีเขียวมาทำดูจ้ะสำหรับคริสต์มาสเค้กปีนี้ก็ตกแต่งประมาณนี้จ้ะแล้วแต่คนชอบนะชอบแบบไม่ตกแต่งก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรทั้งนั้นจ้ะจอยชอบทำไง อันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะนะก็มี Merry Christmas จ้ะมีซานต้ามีนกเพนกวินเรนเดียร์ snowman แล้วก็ข้างใต้นี่ก็จะเป็นพวก snowman รอบกับเพนกวินนะเพื่อนๆนะถ้าแกะโบออก อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นคริสต์มาสต้นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะ เสร็จแล้วจ้าคริสต์มาสเค้กตกแต่งปีนี้แบบนี้จ้ะ เห็นไหมนี่จ้ะตกแต่งปีนี้แบบนี้เนาะก็เอาไว้จัดคริสต์มาสได้เลยจ้ะชอบใครชอบมันนะเพื่อนๆนะในการจัด อันนี้ก้อนหนึ่งจ้ะอันนี้ก้อนเล็ก ก้อนเล็กก็จะเป็นสีเขียวจ้ะปีนี้เป็นสีเขียว ก็จะมีคำว่า Happy Christmas จ้ะแล้วก็จะมีพวก snow จอยจะหาสีแดงมันหาสีแดงไม่ได้จ้ะเพื่อนๆนะจะเอาสีขาวทั้งสองก้อนมันก็ดูแบบยังไงไม่รู้เนาะ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ